One News ตรงไป ตรงมา
ครับ
พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปค่ะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถ้าใครติดตามข่าวทางแวดวงบันเทิงในต่างประเทศเนี่ยนะคะ
ครับ
คงจะรู้จักเอมี่ ไวน์เฮาส์ค่ะ
อืม
อืม
วันนั้นเป็น เอ่อ เป็นข่าวครึกโครมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็คือเธอเสียชีวิต
ครับ
ครับ
แล้วก็สาเหตุการเสียชีวิตนะคะ ก็เป็นเพราะว่าเรื่องของการใช้แอลกอฮอล์
อืม
เรื่องของการใช้ยาเสพติด เอมี่ ไวน์เฮาส์นี่เป็น
ครับ
นักร้องที่ดังมากนะ
ครับ
ฮะ
ดังมากเลย แล้วก็เธอร้องเพลงเขาเรียกว่าแนวเลยแนวโซล
แนวโซลใช่ฮะ ก็คือเป็นคนที่เก่งทั้งเรื่องของดนตรี
อืม
แล้วก็แต่งเพลงเองด้วยก็เลยทำให้บุคลิกที่เป็นเฉพาะตัวของเธอทำให้ดังขึ้นมาแบบโอ้
ค่ะ อืม แล้วก็เธอก็
อืม
โหแฟนทั่วโลก
จะแต่งหน้าแต่งตัวทำผมแบบว่าเซอร์เซอร์มากเลยนะคะ
เซอร์เซอร์ ครับ
ครับ
การเสียชีวิตของเธอเนี่ยนะคะ ก็ส่งผลต่อเด็กและเยาวชนทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะและตอนนี้รู้สึกจะมีภาพยนตร์เรื่องราวของเธอมาฉายแล้วนะคะ
ครับ ใช่ครับ มีคนได้ทำภาพยนตร์เป็นภาพยนตร์สารคดี ที่เล่าเรื่องราวตั้งแต่จุดเริ่มต้นของเธอจนถึงวันที่เธอเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะ ก็ได้ถูกนำไปฉายในหลายที่นะครับ วันนี้เราจะพาไปดูเรียกว่าเป็นสื่อเชิงบวกก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้แหละฮะ นำเรื่องราวของเอมี่ไวท์เฮาส์เรื่องราวที่สะท้อนแง่คิดดีๆให้กับเยาวชน
ค่ะ
ได้ตระหนักถึงโทษของพิษสุรา และก็ยาเสพติด ซึ่งเขานำไปฉายให้กับเด็กๆที่สถานพินิจได้ดูกันนะครับจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
อ๋อ
เอมี่ ไวท์เฮาส์ นักร้องชื่อดังชาวอังกฤษ เจ้าของเพลงดังหลายเพลง กลายเป็นข่าวดังในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อเธอเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ด้วยโรคพิษสุราเรื้อรัง ภาพยนตร์สารคดีเปิดเผยเรื่องราวของเด็กสาวสู้ชีวิต ที่สร้างตัวเองจนกลายเป็นนักร้องดัง และชีวิตล้มเหลว เพราะสุราและยาเสพติด จบชีวิตด้วยวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี ถูกนำมาเป็นบทเรียนให้เยาวชนที่เคยก้าวพลาด จนต้องเข้ามาอยู่ในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จักราวุธเยาวชนต้องคดีร่วมกันฆ่าผู้อื่นจนถึงแก่ชีวิต วัย ยี่สิบ ปีจากบ้านกาญจนาภิเษก เปิดเผยความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์สารคดีเรื่องนี้ว่า เหมือนได้มองเห็นตัวเองในอดีตที่ครั้งหนึ่งเคยก้าวพลาด
มันสะท้อนให้เห็นถึงชีวิตผมครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอะไรครับ แต่เขาแค่มีบางจุดที่อ่อนแอก็เหมือนชีวิตผมเมื่อก่อนนะครับ ที่แบบเคยอ่อนแอแบบทำอะไรแบบไม่รู้หน้าที่ตัวเอง ไม่ได้คิดถึงอะไร ไม่ได้คิดถึงผลกระทบที่ตามมาทำเพราะตัวเองอยากทำเพราะตัวเองต้องการ เพราะมันเป็นความสุขของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าสมมุติแบบลืมตัวเองอะไรเงี้ยทำอะไรเงี้ยมันก็จะสามารถทำลายชีวิตกับอนาคตเราได้ครับ
บทเรียนจากชีวิตจริงทำให้เยาวชนที่เคยก้าวพลาดอย่างจักราวุธได้ทบทวนเรื่องราวชีวิตของตัวเองและหวังว่าจะได้ออกมาเริ่มต้นชีวิตใหม่เมื่อครบกำหนดฝึกอบรมในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้
มันเป็นอุทาหรณ์แบบ เพื่อแบบ ดูเป็นตัวอย่างแบบไม่ให้เป็นไม่ให้อ่อนแออย่างเงี้ยแบบ เพราะว่าแบบอยากให้คิดถึงตัวเองให้มากๆครับไม่ว่าจะทำอะไร ลองมองดูตัวเองแล้วแบบมองดูคนข้างหลังด้วยพ่อแม่ครอบครัวของเราครับ
สิ่งเหล่านี้จะให้ประโยชน์โดยการที่เห็นภาพชีวิตว่าถ้าเราก้าวไปสู่สิ่งที่ เป็นสิ่งเสพติดแล้วเนี่ยมันจะพาเราถลำลึกไปเรื่อยๆนะครับคนที่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเองก็ต้องรู้ว่าเมื่อเราเผชิญกับปัญหาในชีวิตนั้นเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกไปในทางที่สร้างสรรค์หรือว่าเรา จะเลือกไปในทางที่ใช้พวกยาเสพติดเข้ามาเยียวยาระยะสั้นแต่เกิดผลระยะยาว
หลังจากนี้สสสและบ้านกาญจนาภิเษกจะนำภาพยนตร์สารคดีเรื่องเอมี่ไวท์เฮาส์ไปฉายตามสถาบันต่างๆเพราะภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะช่วยกันเตือนเยาวชนให้ตระหนักถึงโทษและไม่หลงไปกับอบายมุข
One News ตรงไปตรงมา